นะคะมาติดตามเรื่องของรากฐานของชีวิตนั่นก็คือเรื่องของการศึกษานั่นเองค่ะทางหม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุลสมาชิกวุฒิสภาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษให้ความรู้แก่นักเรียนและบุคลากรโรงเรียนดอยสะเก็ดวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะในหัวข้อบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ในการพัฒนาประเทศ วันนี้ที่โรงเรียนดอยสะเก็ดวิทยาคมอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่หม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุลสมาชิกวุฒิสภาเดินทางมาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในหัวข้อบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ในการพัฒนาประเทศให้แก่นักเรียนและบุคลากรโรงเรียนดอยสะเก็ดวิทยาคมตลอดจนข้าราชการในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดข้าราชการทหารกองบิน 41 เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกให้เด็กและนักเรียนเยาวชนไทยตลอดจนประชาชนทุกคนให้มีความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อีกทั้งปลูกฝังให้มีคุณธรรมจริยธรรมมีความรักสามัคคีประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม
โอกาสนี้หม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุลสมาชิกวุฒิสภาได้แนะแนวทางการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทให้กับผู้เข้ารับการอบรมเพื่อขับเคลื่อนให้สังคมเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมทั้งได้น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ได้ทรงงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อปวงประชาดังนั้นเป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยทุกคนที่จะต้องถวายความจงรักภักดีและประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีของชาติบ้านเมือง